สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีนะคะ เอ่อ วันนี้ก็มาพบกับครูแมงนะคะ จากแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร ก็จะมาพาทำสบู่สครับสมุนไพรนะคะ สบู่สครับเนี่ยก็คือในเวลาที่เราอาบน้ำชำระร่างกายใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สบู่ตัวธรรมดา แต่นี้เราคือสบู่สครับก็มีเม็ด สมุนไพรเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่เกาะอยู่ในผิวหนังชั้นแรกนะคะ ชั้นนอกของเราให้ออกไปนะคะ แล้วก็มีพร้อมทั้งกระตุ้นการทำงานการไหลเวียนเลือดข้างของเซลล์ผิวชั้นในของเราด้วยนะคะ รวมทั้งช่วย ขจัดไอ้พวก ไอ้ไขมันสะสมที่เป็นเซลลูไลท์นะคะ แล้วก็เป็นอย่างผิวส้มนะคะ เป็นหนังไก่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วยช่วยลด ลงช่วยสามารถช่วยลดได้นะคะ เอ่อ วันนี้ครูก็จะมา ให้ทำทั้งหมดเป็นสองสูตรนะคะ คือสูตรน้ำมันแล้วก็สูตรกลีเซอรีนนะคะ เราจะมาเริ่มจากสูตรน้ำมันก่อนเลยนะคะ สูตรน้ำมันเนี่ยก็จะใช้เออจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็เทลงไปนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ น้ำมันมะพร้าว นะคะ น้ำมันปาล์ม หกสิบ กรัมนะคะ เทรวมลงไปเลย น้ำมันดอกทานตะวันนะคะน้ำมันดอกทานตะวันก็เอาสี่สิบแปดกรัม สี่สิบแปดกรัม แล้วก็น้ำมันมะกอกสิบสองกรัม ที่ใช้ชั่งอาหาร นะคะ น้ำมันเสร็จแล้วนะคะโซดาไฟโซดาไฟที่ที่เป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นเกล็ดแต่ตอนนี้คือคือใช้โซดาไฟเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดสามสิบหกกรัมนะคะแต่วันนี้นะคะเราก็ไปผสมกับน้ำแต่ของครูจะไม่ได้ใช้อันนี้คือในการที่เราจะลดลดความแรงของของสารอันนี้ที่มาเป็นด่างนะคะคือเราเอาไปผสมน้ำก่อนแล้วก็ทิ้งไว้สักยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเอามาใส่ใส่ใน ปิดฝาภาชนะที่ปิดฝาแบบนี้นะคะไว้ทิ้งไว้แล้วเวลาที่เรามาใช้เนี่ยเราก็ตักออกมาใช้ได้เลยนะคะน้ำเราจะใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองกรัมนะคะพอผสมกันมาแล้วนะคะก็ อันนี้ครูครูแมงก็เอา ทำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ พอเอาทั้งหมดนี้นะคะมารวมกันแล้วเราก็จะใช้คนใช้คนก็คืออาจจะใช้ถ้าใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้คน ถ้าคนไปจะใช้เวลานานนะใช้เวลานานนานถึงอาจแบบครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ครูก็เลยจะมาใช้ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องปั่นมือถือเครื่องปั่นมือถือก็ช่วยช่วยประหยัดเวลานะคะถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ ใช้ มือคน ใช้เครื่องปั่นมือถือนะคะช่วยคือช่วยประหยัดเวลา เราเราประหยัดเวลา เดี๋ยวเราก็ใช้มือคนต่อ ถอดปลั๊กเลยนะคะอันตราย เราก็ใช้ ใช้มือคนต่อแล้วเวลาเราเราเราก็จะใช้ปั่นจนจนให้เป็น ผิวเป็นเหมือนเหมือนเหมือนนมข้นเนาะเหมือนนมข้นเสร็จแล้วเราจะใส่ ใส่กาแฟนะคะกาแฟอันนี้ก็เป็นกาแฟที่เรา เป็นกาแฟที่บดนะคะ แต่เราต้องใช้เป็นกาแฟที่แห้ง ถ้าวันนี้ครูแมงก็จะใช้กาแฟผงกาแฟที่ ที่ ยังไม่ผ่านการชงนะคะ เพราะแล้วก็จะแห้งแล้วแล้วสรรพคุณของกาแฟเราก็จะอยู่ได้ครบนะคะ ถ้าเราใช้ผงไอ้กากกาแฟที่ผ่านการชงมาแล้ว มันถ้าถ้ามันไม่แห้งพอนะคะ หรือมีความชื้นเนี่ย มันจะทำให้เป็นเชื้อรา แล้วทำให้สบู่เราเป็นเชื้อรา มันก็จะอันตราย อันตรายต่อต่อผิวของเรานะคะ ก็ใส่ไปสี่ เอ๊ะ สาม สามช้อน โต๊ะนะคะ วันนี้ครูคือใส่เยอะหน่อยใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ กาแฟก็ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยขจัดสารพิษ ที่มันอยู่ที่ผิวหนังชั้นนอกนะคะ แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นขมิ้นนะคะ ขมิ้น ขมิ้นนะคะ ขมิ้น ขมิ้นเราใช้แค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ หนึ่งช้อนชา ขมิ้นเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน E นะคะ ที่มีประโยชน์ต่อผิวหนังนะคะ แล้วก็มีสารต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรียด้วย แล้วก็ช่วยสามารถรักษาแผลที่ที่ในผิวหนังเราด้วยนะคะ สำหรับขมิ้นนะคะ วันนี้ครูแมงก็จะใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ น้ำผึ้ง ในน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีสารต้าน มีมีสารที่กระตุ้นเซลล์ผิว นะคะ การผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็สมาน สมานแผลที่ผิว แล้วก็ในในในน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีสารตัวหนึ่งที่เหมือนสารกันบูดจากธรรมชาติ โดยเราที่เราก็ไม่ต้อง ใส่สารกันบูดก็ได้นะคะ มันมีสารอยู่ในน้ำผึ้ง แล้ววันนี้เราอยากเราอยากให้มันเย็น เราอยากให้มันเย็นสักหน่อย เราก็ใส่การบูนไปหน่อยเนาะ เพิ่มความเย็น เวลาเราอาบเราจะได้สดชื่น เวลาเราขัดเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกใส่ไปใส่ไปสัก ครึ่งช้อนชาก็พอนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเย็นมากๆ เดี๋ยวมันจะหนาว เพราะตอนนี้อากาศเริ่มจะหนาว นะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เราอาบเรารู้สึกกระปี้กระเป๋านะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำหอมก็ได้ หรือไม่ใส่น้ำหอมก็ได้ จะใส่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เขาจะใส่น้ำหอมกลิ่นกาแฟเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะคะ ก็ หอมเทได้เลย เราต้องคนไว้นะคะ ระหว่างการเท เพราะไม่งั้นเวลาตัวตัวบีบตัวเม็ดกาแฟมันจะไปอยู่ข้างล่างหมด นะคะ ต่อไปเราก็จะทำสูตร สูตรจาก กลีเซอรีนเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง กลีเซอรีนเราก็ทำ เราก็จะใช้สูตรสูตรเหมือนกันเลย แต่เพียงแต่เราเราไม่ได้ใช้น้ำมัน เรามาใช้กลีเซอรีนนะคะ วันนี้เราก็จะใช้กลีเซอรีนใสนะคะ กลีเซอรีนใส กลีเซอรีนใสนะคะ สี่ร้อยกรัมนะคะ เราก็เอาไปใส่หม้อตุ๋นก่อน หรือถ้าใครมีไมโครเวฟจะเอาถ้วยแก้วแบบนี้ใส่ไปในไมโครเวฟเลยก็ได้นะคะ บังไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ก็เราก็จะคนไปนะคะ ถ้าเราเราอยากได้สรรพคุณของสมุนไพรอะไรนะคะ เราก็เอามาใส่ได้นะคะ บางคนอาจจะอยากให้ได้เอาวิตามินอีใส่ไป หรือ เราใส่ขมิ้นไปแล้วอาจจะได้อยากอยากได้ตัวตัวสมุนไพรจากตัวอื่น ก็เอามาใส่อาจจะอยากได้มะขามนะคะ มะขามก็เราก็เราก็ใช้ มะขาม ใส่เข้ามา ก็จะช่วยในการขจัดเซลล์ เพราะเขามีรสเปรี้ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้ใกล้แล้ว แล้วก็เรากลีเซอรีนเนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบใสแล้วก็แบบขุ่นนะคะ แต่ถ้าเราเราอยากให้เห็นเป็นเนื้อกาแฟที่มัน ชัดชัดเจนเราก็จะใช้แบบใสนะคะ หรือถ้าเราอยากจะได้ถ้าเป็นแบบขุ่นมันก็จะออกเป็นสีเหมือนน้ำนม กลีเซอรีนก็มีขายอยู่ทั่วไปในร้านเคมีภัณฑ์นะคะ ร้านอุปกรณ์เนี้ยเดี๋ยวนี้มีพร้อมหมดแล้วหาซื้อง่ายนะคะ ทุกอย่างทุกอย่างจะอยู่ในร้านเคมีภัณฑ์เราหาซื้อง่ายที่เขามีจะมีอุปกรณ์ขายทุกอย่างมี พร้อมเลย แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วถ้าเราอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเปิด ใน YouTube ในอะไรก็มีมีสูตรมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เดี๋ยวนี้ที่เขาเขาจะแนะนำการทำ ละลายแล้วนะคะ ละลายแล้วทีนี้เราก็ เอามาเทเนาะจะได้เทง่าย เทในถ้วยแก้วพร้อมปากเขามีเทง่ายนะคะ ระหว่างร้อนๆอย่างนี้เราก็เหมือนเดิมเลย เอา เอากาแฟกากกาแฟใส่ลงไป กากกาแฟเนี่ยใส่ลงไปตอนร้อนๆ ตอนร้อนๆ พวก น้ำมันจากกาแฟก็จะได้ออกนะคะ แล้วก็คน ใส่ขมิ้นนะคะ บอกแล้วว่าขมิ้นเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ มีต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีฤทธิ์ต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่อยู่กับผิวหนังเรานะคะแล้วก็สามารถสมานแผล ทำให้แผลที่ที่เป็นอยู่ที่ผิวหนังเรามันหายง่าย นะคะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ มีสารที่กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว นะคะลดลดริ้วรอยนะคะแล้วก็ มีวิตามิน อี ช่วยชะลอริ้วรอยแล้วก็อุ้มน้ำทำให้ผิวเราชุ่มชื่นนะคะใส่การบูรไปหน่อย ให้เย็น เราจะชอบแบบเย็นอาบแล้ว สดชื่นเย็นๆเนาะ ขัดผิวไปก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะรู้สึกสดชื่นนะคะ แค่นี้นะคะเราจะใส่น้ำหอมก็ได้ไม่ใส่น้ำหอมก็ได้ถ้าเราอยากจะใส่น้ำหอมก็ใส่ลงไปนะคะ ปริมาณแล้วแต่คนชอบกลิ่นแรงกลิ่นไม่แรงนะคะ ถ้ามันเกิดเป็นฟองนะคะก็เอาแอลกอฮอล์เนาะ ถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็นฟองก็เอา ฉีดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นตัวที่ ลดลด ลดฟองนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำ บางทีเราคนเยอะเกินไปมันจะเกิดฟอง อันนี้เราก็เท่ากับเราเราก็เราไปทำไปใช้เองก็ประหยัดต้นทุนเนาะเดี๋ยวนี้ซื้อก้อนหนึ่งก็สี่ห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทบางทีถ้าเราทำใช้เองต้นทุนก็ไม่แพงบางคนอาจจะไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ด้วย พอดีเลย นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราเราก็จะคอยคอยก็คอยโดย ใช้เวลา เราอาจจะถ้าเราทำเราก็ ทิ้งไว้สักวันหนึ่งแล้วค่อยมาแกะก็ได้เนื้อจะได้เซตตัวได้แข็งนะคะ อันนี้เราก็ สำหรับ อันนี้ก็คือที่เสร็จแล้วเมื่อวานทำไว้นะคะก็จะมีหน้าตาก็พอมาแกะคืนหนึ่งผ่านไปแกะมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะนี่ อันนี้เป็นเป็น พิมพ์ดอกกุหลาบนะคะก็จะสวยงามนะคะ ก็แกะออกมา แกะออกมานะคะ อันนี้เอาวางตรงนี้ได้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นจากกลีเซอรีน ก็จะเข้มจะสีจะเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ อัน ถ้า อันที่เป็นจาก จากน้ำมัน ก็จะผิวจะ ออกเป็น นวลๆแบบนี้นะคะ นี่ทำไว้เราจะได้ไม่ต้องคอยเนาะถ้าไม่งั้นเราก็จะคอยนาน แล้วเวลาเวลาการการเก็บนะคะการเก็บเนี่ยก็ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้เขาก็จะแห้งแล้วก็ไอ้นี่ไปอาจจะแตกนะคะเราก็เก็บโดยการใช้ใช้ไอ้ซีลที่ห่ออาหารนะคะ ที่ห่ออาหารแบบนี้ เห็นไหมกิ๊บ ที่ที่ห่ออาหารนะคะแบบนี้ที่ซีล ซีลเราก็ ซีล เก็บการใช้งานนะคะ ก็เก็บแบบนี้ แบบนี้ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนาะ จะได้เก็บเก็บออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ แมลงอะไรก็ไม่ไม่ไม่มารบกวนด้วยนะคะ ก็ถ้าเราอยากอยากทำเป็นอาชีพนะคะเราก็ หา อะไรที่แพ็กเกจที่มัน ทำแพ็กเกจเพิ่มให้มันสวยงามนะคะหรือถ้าบางทีบางทีเราไม่อยาก เราไม่อยากใช้ เราก็ขอใช้ถุงแบบนี้ก็ได้เนาะถุงถุงซิปนะคะก็เอาใส่ไปเลยเราก็ไม่ต้องมานั่งห่อนะคะ อย่างนี้เลยก็ได้
ทวนสูตรอีกรอบ
อัตราส่วนนะคะอัน ก็ถ้าเป็นกลีเซอรีนกลีเซอรีนก็สี่ร้อยกรัมนะคะกลีเซอรีนสี่ร้อยกรัมกลีเซอรีนใสหรือขุ่นก็ได้นะคะสี่ร้อยกรัมแล้วก็กากกาแฟนี่ก็ใช้จริงๆกากกาแฟเนี่ยเราเรา เราใช้ เอาตามความชอบเออบางคนอะบางคนคือชอบชอบให้มันมีบีดมีเม็ดเยอะๆหรือกากกาแฟเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยแต่ในส่วนของครูครูใส่สามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็แล้วก็ใส่น้ำไอ้ขมิ้นขมิ้นหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กลีเซอรีนสี่ร้อยเนาะสำหรับน้ำมันตัวน้ำมันเนี่ย ไอ้ที่ที่เป็นน้ำมันน่ะคือใช้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวจะสกัดเย็นหรือน้ำมันน้ำมันมะพร้าวที่คือเป็นน้ำมันมะพร้าวที่อยู่ที่ทำมาทำอาหารก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวก็ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วก็น้ำมันปาล์มนะคะน้ำมันปาล์มหกสิบกรัมนะคะแล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันน้ำมันดอกทานตะวันนี่นะคะน้ำมันดอกทานตะวันเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสี่สิบแปดกรัมนะคะแล้วก็น้ำมันน้ำมันน้ำมันมะกอกสิบสองกรัมนะคะแล้วก็ กาแฟกากกาแฟก็สี่ สี่ช้อนเอ้ยสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็รวมทั้งน้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ใส่ ขมิ้นหนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะก็โดยเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ครูแมงก็มามาพาทำเท่านี้เนาะก็อาจจะมีสูตรใหม่ๆหรืออื่นๆมาแนะนำในคราวๆต่อๆไปนะคะก็ก็ช่วยกันติดตามนะคะช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพจของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพของเรานะคะก็จะมีความรู้ดีๆหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ